ก่อนเข้าเดือนหกฝนก็ตกงำงำกบเขียดมันร้องอ้อยอ้อยและงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรโบ้เลยสมัยแต่ <laughs> สวย ใส ขาว โจ๊ะโพะพอหรือยังคะ เลิศสแมนตันเลยค่ะยายชมพูสวยไหมคะยายชมพูสวยๆมาแล้วนะคะเลิศสแมนตันเลยค่ะหลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงยะหล่อนหลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ลูกฉันไงยะหล่อนโบ้เลยสแมนตันยายพูจะมาทำอะไรคะวันนี้ยายพูสุดสวยโบ้ยทำไมสวยใสขาวโจ๊ะโพะอย่างนี้ไม่นึกไม่ฝันว่าตัวเองจะสวยได้ขนาดนี้ สวยแบบ original ไม่ต้องไปศัลยกรรมไม่ต้องไปพึ่งมืดหมอไม่ต้องไปขึ้นเขียงไม่ต้องไปเลเซอร์ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นเพียงแต่เรามีครีม ฉันมีของดี ที่เธอใช้แล้วจะหลง ทั้งรักทั้งหลง หน้าขาวเปิ้นเวิน <laughs> เลยใช่ไหมท่าน ผู้ใดอยากหน้าขาวอยากสวยอยากหน้าเป็นฝ้าหายอยากตีนกบตีนกาหายอยากแบบว่าเนี่ยหน้าเป็นกะเป็นเกลื่อนเนี่ยตีนลอยตีนกบตีนเกียกตีนกาตีนผัวอยู่ในหน้าเนี่ยมันก็จะค่อยๆลบเลือนหายไปอย่าลืมนะคะสั่งครีมยาชมพูมานะคะสั่งครีมยาชมพูมาครีมทาฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งนะคะสั่งช้าสวยช้าสั่งเร็วสวยเร็วนะคะเห็นไหมยายชมพูใช้ได้เดือนกว่าๆใช้ได้1 เดือนกับ1 อาทิตย์1 เดือนกับ1 อาทิตย์นะคะสวยใสหน้าออกเป็นสีชมพูออร่าอ่องต่องเลยนะคะอย่าลืมนะคะครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งนะคะมีอยู่1 2 3 ตัวนะคะใช้1 2 3 ตัวควบคู่กันไปนะคะมันจะสวยจะเลิศสแมนแตนนะคะแต่ถ้าไม่มี2ตัวนี้ตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ใช้แล้วหน้าเนียนหน้าสวยฝ้ากระหายเกลี้ยงหน้าออกเป็นสีชมพูออร่าอ่องต่องหน้าเด็กไป10 ปีนะคะอันนี้เป็นตัวแรก ตัวแรกใช้ตื่นตอนเช้ามาก็ใช้ ลุบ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 คำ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 นะคะตอนเช้าตอนเย็นก็ ลุบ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 คำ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 นะคะนวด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 นะคะมันก็จะได้สวยใสหน้าไม่แพ้ไม่ขึ้นผื่นไม่ลอกไม่แดงมันจะออกเป็นสีชมพูอ่องต่องฝ้ามันก็ค่อยๆจะลบเลือนหายไปมันหายไปยังไงเราไม่ทราบเพราะว่ามันไม่ลอกไงมันไม่ลอกมันไม่ลอกเป็นขุยออกมาให้เราเห็นมันก็แค่แบบว่ายังไงอ่ะมันก็แบบว่าลอกออกไปเลยมันจะลบเลือนออกไปเลยค่ะมันแบบว่าทำให้หน้าเราสวยใส เห็นไหมขาวสวยใสหมวยเฮงขาวโจ๊กโพกเน่าเป็นสีชมพูอย่าลืมนะคะใช้ตอนเช้าตอนเย็นใช้เป็นประจำเหมือนยายชมพูยายชมพูใช้ได้เดือนหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่ง เดือนกับอาทิตย์เต็มๆอย่าลืมนะคะดูหน้าตอนที่ยายชมพูรีวิวครั้งแรกนะหน้าแบบโหสุดยอดเลยค่ะหน้าดำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าก้านตอนนี้หน้าสวยมากเลย คนไหนใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวนะใช้แล้วไม่ต้องไปแต่งหน้า มีแฟนคลับบอกว่ายายภูแต่งหน้าแล้วถึงมารีวิวครีมไม่ยายภูใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวเนี่ยแหละเพราะยายภูแต่งหน้าไม่เป็นแค่ใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวแล้วก็ใช้ครีมกันแดดทาลิปสติกแค่นั้นจบแต่งตัวสวยๆหวีผมสวยๆจบจริงๆยายภูแต่งหน้าไม่เป็นจะบอกให้ยายภูไม่เคยแต่งหน้าเห็นไหมเห็นไหม จะเปิดให้ดู หน้าผาก เลือดสแมนแตนเลย เลือดสแมนแตนเลยค่ะ เปิดให้ดูชัดๆหน้าผากสมัยก่อนเนี่ยมันดำมากเลย มันดำบัดเดี๋ยวนี้มันไม่ดำแล้วมันออกเป็นสีชมพูอ่องตองแล้วแค่ใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวอะจบ เซตนี้จบเลยนะคะจะบอกให้เห็นไหม จะบอกให้เนี่ยแสกกลางซะหน่อย เพราะหัวล้านไง หัวล้านก็มาปิดหัวล้านไว้ก่อนเวลากินก็ค่อยมัดไงเวลาไม่กินเราก็เอาแบบสวยๆไว้ก่อน เวลากินต้องลืมสวย <laughs> แม้เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องสวยเรื่องเล็กเวลากินข้าวอะเราต้องมัดผมเวลาเรากินข้าวใช่ไหมเราจะได้แบบว่ามันไม่เกะกะไง แต่ว่าเวลาเรารีวิวครีมเราก็ไม่ต้องมัดผมไง เอาปิดหน้าผากไว้มันหน้าผากมันล้านไงเห็นไหม มันสวยไหม49แล้วนะเธอ ผมก็ดำผมไม่มีงอกเลยไม่ย้อมเลยแต่หัวจะล้านหน่อย <laughs> หัวล้านเอามาปิดหัวล้านไว้ <laughs> หัวมันล้าน อีกหน่อยมันก็จะหมดหัวเห็นไหมก็ล้านเมื่อเกิกหมดหัว <laughs> แล้วใช่ไหมแต่เลยเห็นไหมก็เอามาปิดหัวล้านไว้มันจะได้สวยๆเห็นไหม แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ยในวัย49 ปีปีหน้าก็50เต็มสวยมากเลยนะเธอจะบอกให้ เลิศไหมแค่นี้ก็สวยแล้วนะผัวรักผัวหลงไม่ต้องไปแต่งหน้าใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวเนี่ยเห็นไหมหน้าจะเป็นออกสีชมพูอ่องตองหน้าสวยหน้าไม่เหี่ยวไม่ย่นที่มันมีเหี่ยวไม่ย่นเป็นตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวอยู่เนี่ยมันก็ค่อยๆจะลบเลือนหายไปนะคะอย่าลืมนะคะสั่งมานะคะใช้เป็นประจำตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแล้วมันจะสวยมันจะสวย add ไลน์มาหายายชมพูรัวๆเลยขายดีมากเลยนะจะบอกให้ส่งไม่ทันส่งไม่หวาดไม่ไหวจะบอกให้เนี่ยตัวที่สองเป็นครีมแบบหน้าเด็กหน้าสวยหน้าใสทาแค่กะแค่เกลื่อนเป็นฝ้าทาอะไรก็ได้หมดเพราะว่ามันเป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้าเป็นหน้าเด้งหน้าเหี่ยวหน้าย่นใช้ได้แล้วใช้ตัวนี้มันจะหน้าเด็กลงเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นสิวเป็นฝ้าแก้กะแก้เกลื่อนมันก็จะลบเลือนหายไปแล้วก็หน้าเด็กลง10 ปี จริงๆมันเป็นครีมน้ำนมไงหน้าเด็กลง10 ปีมันไม่กัดหน้าไม่ทำให้หน้าแดงไม่ทำให้ผื่นไม่ทำให้หน้าลอกมันจะทำให้สวยเป็นสีชมพูออร่าเห็นไหมหน้าออกเป็นสีชมพูออร่า ไม่ต้องแต่งหน้าแค่ทาครีม1 2 3ตัวเนี่ยแล้วก็มาทาครีมกันแดดถ้าคนไหนไม่มีครีมกันแดดน่ะที่สั่งไปแล้วครีมกันแดดหมดสั่งไม่ทันก็ใช้ครีมกันแดดตัวอื่นไปพลางๆก่อนก็ได้มัน50 plus 50 plus แต่ตัวนี้มันจะมีดีมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวจะบอกให้ นะถ้าคนไหนไม่มีครีมกันแดดก็ใช้ครีมกันแดดตัวอื่น เขาเรียกว่าใช้แก้ขัดไปก่อนใช้ครีมกันแดดตัวอื่นแก้ขัดไปก่อนถ้าไม่มีครีมกันแดดตัวนี้นะคะถ้าใช้ครีมกันแดดตัวนี้หมดแล้วนะคะถ้าแบบว่าสั่งไม่ทันหรือซื้อไม่ทันแบบว่ามันฉุกเฉินแล้วก็ใช้ตัวอื่นไปก่อนก็ได้50 plus นะคะแต่ตัวนี้มันจะมีดีเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันมีดีอย่างไรนะคะ นะคะเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ใช้เห็นไหมหน้าสวย หน้าสวยมากเลย จริงๆจะบอกให้เนี่ยจะแสกไปทางไหนก็สวยเนี่ย จะแสกไปทางนี้ก็สวย เพราะว่าเรามั่นใจเราสวยไงแต่มันไม่มั่นใจตรงที่หัวล้านก็แค่นั้นแหละ หัวล้านผมมันร่วงไง แก่แล้วเนาะแก่แล้วมันก็ล้านเป็นธรรมดาใช่ไหมนี่เอามาทางนี้ก็ได้ไหมเวลาออกไปข้างนอกก็หวีผมซะสวยๆผมไม่ได้ย้อมแล้วก็ไม่ได้ยืดมา4 ปีแล้วผมเนี่ยเพราะว่าไม่ได้กลับเมืองไทยไงกลับเมืองไทยปีที่แล้วก็ไม่ได้ยืดไหม ที่จริงไม่ค่อยยืดผมเท่าไหร่เพราะกลัวผมมันเสียกลัวผมมันแตกปลายแต่ผมยายภูมันดีมันไม่แตกปลายมันไม่เสียมันมีน้ำหนัก นี่เห็นไหม49แล้วนะเนี่ย ผมไม่แตกปลายผมไม่เสียเพราะยายชมพูไม่ได้ทำสีผมไม่ได้ทำสีผมไม่ได้ยืดผมไม่ได้ย้อมผมไม่ได้โกกผมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นยายภูแค่สะสะแล้วก็มาหวี เนี่ยก็กลางคืนผัวก็หวีผมให้คืนหนึ่งอ่ะ100 ครั้ง ไม่เชื่อถามพ่อใหญ่ดูนะเขียนคอมเมนต์มาได้เลยเขียนคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษมาก็ได้พ่อใหญ่จะได้อ่านออก ถ้าไม่เชื่อน่ะ พ่อใหญ่หวีให้100 ครั้งเลยนะแต่ละคืนแต่ละคืนกลัวผมเมียไม่สวยไง เพราะฝรั่งเขาชอบผมเมียดำๆผมยาวๆอ่ะฝรั่งจะชอบให้ผู้หญิงไทยเราผมดำแล้วก็ผมยาวสลวยสวยเก๋ เห็นไหมเนี่ยเขาชอบแบบนี้เนี่ยเขาชอบแบบนี้ฝรั่งอ่ะแล้วเก่งด้วยนะฝรั่งเขาชอบผู้หญิงเก่ง แม่ลูกสาวมาแล้วลูกสาวไปทำงานมาแล้วไหม ไหนบอก เพิ่นเราก็พอเพิ่นแล้วบอกไปทำงานเลิกงานมาแล้วไหมลูกสาวก็ขยันลูกสาวก็สวยแม่ก็สวยไหมเลิกสมันแตนเลยอายุ49แล้วนะเธอฉันสวยไหมเธอไหมตั้งแต่ฉันได้ของดีเนี่ยฉันสวยมากเลยนะเธอจะบอกให้ แล้วก็กระแดะมากขึ้นด้วยเห็นไหม แต่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะไม่ทำให้ใครเป็นพิษเป็นภัยนะคนไหนไม่ชอบก็อย่าเพิ่งขาดใจตายนะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูคลิปยาชมพู <laughs> จะบอกให้ นี่ไหมคนสวยโพธารามเอาไปทางไหนก็สวย มั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนก ผมเงางามมากเลยไหมใช้แพนทีน แล้วก็ยายภูจะเอาน้ำมวกน้ำมวกก็น้ำหมักข้าวเนี่ยน้ำข้าวเหนียวอ่ะน้ำข้าวเหนียวที่เราหมักข้าวเนี่ยเอามาหมักผมสักครึ่งชั่วโมงหรือ15นาที20นาทีแล้วหมักแล้วก็มาสระออกเลยเห็นไหมสวยมากเลย ได้แล้วเหรอคะคนสวย
คนละสองอันแมวอันนั้น
โอเค ไปกี่โมงนะลูกละ
โมง สัก4 โมงป่าย4 โมงครึ่ง
โอเคมันซื้อของมาฝากแม่เด็กดีไหมเด็กดี บอกใจว่าน้องไปทำงานกี่โมงแต่เจ้านี่ บ่ได้ยินเห็นมั้ง น้องไปทำงานกี่โมงลูกแต่เจ้านี่ออกจากบ้านกี่โมง
บอสน้องโทรมา8:50บอกว่ามาได้ก็อีกเพราะว่าบอสมีเรื่องสำคัญไง
โอเค เรื่องสำคัญอย่างลูกเป็นจ่ายเงินพิเศษนี่กะ <laughs> แล้วจะเป็นแต่เลย ที่กินน้องไทยหยุดงานไม่ได้เหตุบัตรบอสเป็นทั่วมา <laughs> โอเคน้องก็เลยได้ไปทำงานน้องไทยเลยได้ไปทำงานมาแล้วมั้ง ทางออสเตรเลียต่างประเทศเขาไม่ได้ทำงานเหมือนมือเลยค่ะเขาทำงานแค่3-4 ชั่วโมง3-4 ชั่วโมงมันเป็นเฮ็ดงานเหมือนมือคือเมืองไทยเขาเด้ บ่ได้เฮ็ดเป็นเดือนเขาเฮ็ดเป็นชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเขาก็ได้หลายบาทได้ด้วยตีเป็นเงินไทยชั่วโมงหนึ่งก็3,000พุ่นเด้จะบอกไง อันนี้ประเทศจากชั่วโมงเพิ่นไป8:30ตอนนี้จักโมงแล้วตอนนี้ก็ เที่ยงเนาะตอนเที่ยง บ่ายเฮ็ดงาน8:30เพิ่นออกจากบ้าน8:30เพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน9 โมง9 โมง10 โมง11 โมงเฮ็ดงานประมาณ4 ชั่วโมงเนาะ4 ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งตีเป็นเงินไทย3,000 บาทแต่บัดนี้4 ชั่วโมงตีไปตีละเท่าไหร่บอกมันดีเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศน่ะมันได้เงินหลาย <laughs> นั่นบ่พนักงานสองหม่องคนนี้เพิ่นขยันน่ะน้องไทยอ่ะเพิ่นขยันขยันคือแม่นี่เห็นบ่เห็นบ่ แล้วแต่มันแต่เล่นบ่สวย หลงตัวเองหน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ลูกฉันไงยันหล่อน หลงตัวเองหน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงยันหล่อนเบอร์เลยใช่ไหมฉันอย่าลืมนะคะมาโฆษณาครีมหรือโฆษณาอย่างนี้นี่นะอย่าลืมนะคะเอ็ดมาเนี่ยใช้ครีมตัวนี้นะจะได้หน้าสวยหน้าใสหน้าเป็นสีชมพูอ่องตองหน้าเด็กลง10 ปีตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวมันก็จะหายไปนะคะใช้เป็นประจำยายผู้ใช้ได้1 เดือนกับ1 อาทิตย์เต็มๆนะคะอย่าลืมไหมสวยใส สวยใสหมวยเฮง เลิศสมัยแต่เลยค่ะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวหวีผมอีกข้างหนึ่งก่อนนี่มา หวีผมไปข้างไหนก็สวยนะคะเพราะว่าเราเป็นคนสวยนะคะเรามั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกอย่าลืมนะคะคนไหนอยากสวยเหมือนยายชมพูผมดำดกดำเหมือนยายชมพูแบบผมแข็งแรงมากเลยเห็นไหมผมสุดยอดเลยชอบผมตัวเองสามีก็ชอบผมยายชมพูหวีให้เมียทุกคืนเลย คืนหนึ่ง100 ครั้งเนี่ย นี่เลือดเป็นเต็มเลยเนี่ย ก็นั่งหวียายพูก็นั่งอยู่สามีก็ดูทีวีไปก็หวีผมเมียไปลูบๆไปคำๆไปแหละอันไหนที่มันลูบได้ก็ลูบไหนที่มันคำได้ก็คำไป <laughs> จนนั้นมันถึง100 ครั้งมานี่ตัวที่สาม ตัวที่สามเป็นครีมทาฝ้าครีมทาฝ้าทาฝ้ามันฝ้าจะได้หายหนูได้สวยได้ใสหรือเป็นสีชมพูอ่องตองเหมือนกันนี่1 2 3เนี่ยมันเป็นเซตของมันนะคะหรือคนไหนถ้าจะใช้แต่ตัวนี้ก็ได้ก็เป็นครีมทาฝ้าเหมือนกันครีมทาฝ้าทำให้หน้าเด็กลงหน้าใสลงหน้าสวยลงอันนี้ก็เป็นครีมทาฝ้าเหมือนกันหน้าเด็กลงหน้าสวยลงหน้าใสลงอันนี้ก็เป็นครีมทาฝ้าเหมือนกันหน้าเด็กลงหน้าสวยลงหน้าใสลงที่คนไหนจะสั่งตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่จะสั่งนะคะแต่ถ้าเราใช้ควบคู่กันไปอ่ะมันเป็นครีมกำจัดฝ้าโดยด่วนถาวรเขาเรียกอะไรนะถ้าใช้ควบคู่กันไป1 2 3ใช้ควบคู่กันไปอ่ะ1 2 3 4กับครีมกันแดดเนี่ยใช้ควบคู่กันไปที่จริงมันมีสบู่อีกนะเนี่ยมันมีสบู่อีกก้อนหนึ่งมีสบู่อีกก้อนหนึ่งใช้ควบคู่กันไปเป็น5 1 2 3 4ชิ้น5ชิ้นหรือ3ชิ้นเฉพาะตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมันเป็นครีมกำจัดฝ้าเร่งด่วนเขาเรียกอ่ะไหมครีมกำจัดฝ้าเร่งด่วนจริงๆดูด่วนไม่ด่วน ยิ่งกว่าด่วนบขสอีกจะบอกให้ ไหมด่วนไม่ด่วนดูหน้าเขาไว้ ใช้ได้1 เดือนกับ1 อาทิตย์เต็มๆหน้าออกสวยเป็นสีชมพูออร่าดูเนี่ยมันเป็นครีมกำจัดฝ้าเร่งด่วนถ้าเราใช้3ตัวควบคู่กันไปอย่าลืมนะเนี่ย3ตัว1 2 3ใช้ตอนเช้า ตอนเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะลูบๆลูบๆลูบๆคำๆไปนะคะตื่นมาตอนเช้านะทากลางคืนอ่ะเนี่ย1 2 3เนี่ยทากลางคืนตื่นมาตอนเช้าหน้ามันจะนิ่ม แล้วก็มันจะลื่นมันจะมอนมันจะลื่นมันจะหมอนมันจะนิ่มนวลสวนสไลมันหน้ามันจะตึง หน้ามันจะตึงจริงๆนะคนไหนใช้จะรู้มันดีมากๆเลยแล้วก็มาตอนเช้าตื่นมาตอนเช้าอาบน้ำ แต่งเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าสวยๆทาลิปสติกหวีผมสวยๆแล้วก็มาใช้ครีม1 2 3ตัวที่4ก็สบู่ล้างหน้าล้างหน้าด้วยสบู่หรือจะไม่มีสบู่ล้างหน้าก็เอาสบู่ตัวไหนก็ได้ที่มันแบบที่เราเคยใช้ถูกอะที่เราบู่เลิฟที่เราเคยใช้แต่ตัวนี้มันจะมีสบู่น้ำผึ้งเดี๋ยววันหลังยายภูจะเอาสบู่มารีวิวให้ดูอีกทีนะคะเพราะคนไหนอยากดู รีวิวสบู่ก็ต้องไปดูที่ยายชมพูอาบน้ำอาบน้ำในอ่างแช่น้ำในอ่างอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะจะมีโฆษณาสบู่ถูหน้าด้วยนะค่ะถูหน้าถูตัวนะค่ะเข้าไปดูนะคะคลิปที่ยายภูอาบน้ำที่สบู่นะคะที่โฆษณาสบู่นะคะตอนนี้โฆษณาเป็นแบบว่าครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งนะคะคนไหนใช้1 2 3ตัวแล้วก็ครีมกันแดดนะคะอย่าลืมน่าจะสวยจะใสไม่ต้องแต่งหน้าก็ออกจากบ้านได้โดยปกติเห็นไหม เนี่ยใช้15 นาที10 นาทีออกจากบ้านได้เลยไม่ต้องไปแต่งหน้า อย่างนี้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเพื่อนรอผัวรอเจ้านายรอไปทำงานสายเพราะแต่งหน้าตื่นเช้าตอนเช้าตื่นสายใช่ไหมแล้วก็ต้องมาเสียเวลาแต่งหน้าอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงเจ้านายก็รอไปทำงานสายโดนหักเงินเดือนแต่ถ้าใช้ครีมตัวนี้นะไปทำงานไม่สายตื่นมาตอนเช้าใช้ครีมตัวนี้ตัวนี้ตัวที่1ตัวนี้ตัวที่2ตัวนี้ตัวที่3ลูบลูบคำคำลูบลูบคำมาไหมมันก็จะซึมซับเข้าไปหน้าแล้วก็มาทาครีมกันแดด จบทาลิปสติกจบ แค่นั้นแหละทำแต่งตัวสวยๆใส่ชุดทำงานสวยๆออกจากบ้านได้เลย เพียง15 นาที10 นาทีจบเซตนี้จบนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดนี่ครีมกันแดดมันมีพิเศษยังไงบอกจะบอกให้ที่พูดค้างไว้ใช่ไหมมีพิเศษคือมันกันน้ำ กันฝ้า กันความขี้เหร่ กันตีนผัวกันตีนกบกันตีนเขียดกันตีนกาอยู่ในเนี้ยมันกันทุกอย่างเลย มันต่อไปเราใช้หน้าเราก็จะสวยใสเป็นสีชมพูอ่องต่องร่ำรวยอยู่ดีมีแหงผัวรักผัวหลงมีลูกลูกก็เป็นคนดีมีผัวผัวก็รักเรา แต่อย่าไปมีชู้ถ้ามีชู้เมื่อไหร่ผัวเลิกเมื่อนั้น อย่าถ้ามีชู้เมื่อไหร่นะ มันจะทำให้ชีวิตเราพัง ใช้ครีมยาชมพูห้ามมีชู้แม้แต่ครั้งการันตีเลย ของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกา <laughs> ใช่ไหมแต่อะไรจริงๆใช้ครีมยาชมพูเนี่ยมีแฟนแฟนรักแฟนหลงมีเมียเมียรักมีหลวงมีผัวผัวรักผัวหลงมีลูกลูกก็เป็นคนดีนะคะอย่าลืมใช้ครีมยาชมพูที่ยายชมพูรีวิวอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพู add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็น ตัวเป็นๆก็คือยายชมพูโบเลสแมนแต่เลยสวยไหมคะสวยพอหรือยังคะมันหน้ามันโหนกมากเลยนะคะคนไหนไม่ชอบยายชมพูคนไหนชอบขี้ติแบบว่าอุ้ยหน้าดำหน้าขี้มิหน้าอย่างงู้นหน้าอย่างนี้นะอย่าเพิ่งใจขาดตายนะคะเดี๋ยวจะไม่เจอยายชมพูนะอย่าจะไม่เจอคลิปยายชมพูรีวิวครีมอีกนะคะอย่าพึ่งนะคะใจเย็นๆนะคะถ้าแบบว่าอยากสวยเหมือนยายชมพูอะ add ไลน์มาหายายชมพูสั่งครีมที่ยายชมพูขายได้เลยนะคะจะได้สวยเหมือนยายชมพูเลยนะคะเอาหน้ามาเทียบกันเลยนะคะว่ายายชมพูกับเนี่ยฉันสวยยายชมพูจะสวยเท่าฉันไหมอะไรอย่างนี้นะคะคนที่เกลียดยายชมพูนะคะอย่าเพิ่งใจขาดตายก่อนนะ คะเนี่ยสั่งครีมยายชมพูมานะใครๆอยากสวยอยากงามอยากหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกอยากนู่นอยากอันนี้เห็นไหมสั่งครีมยายชมพูมาจะได้สวยจะได้รวยจะได้เวอร์จะได้เลิศสแมนแตนจะได้หน้าออร่าจะได้มั่นหน้ามั่นโหนกเหมือนยายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะสั่งมาเลยรัวๆนะคะ